สวัสดีครับพี่ๆนานาอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกๆท่านเนาะ นี่ครับทีมงานบอกว่า เอ่อคากติดว่ะจักรเมนนะครับทีมงานโทรบอก ผมว่าจะไปใส่นกขุมครับ เออตามมาดูครับผมใส่ฝากเนี่ยนี่ ต้นพืชใหญ่เลยครับแต่เสียงไอ้คากเงียบไปครับ เดี๋ยวรอไปรุ่นครับ เนี่ยนานาผมใส่ต้นนี้ แต่คากเงียบครับจะเป็นยังไงครับ ใส่ทิ้งไว้ไม่ได้ยินเสียงครับผมมัวแต่ไปต่อนกขุมทางฝากนู้นครับ มากันห้าหกต่อครับห้าต่อ โดยขาดยังไงวะ ยังไม่มีนกบินออกเนาะ เขาว่านกมันเข่าว่ะ เสียงว่าติดว่ะ แต่ยังไม่เห็นมีอะไรบินครับ เขาโทรไปบอกผมก็ไม่รู้นะนกเงียบครับ โอ้ติดจริงๆครับนั่นน่ะ ติดครับนั่นน่ะเอ้ยควันนอกเลยครับ เดี๋ยวลงเอาลงให้ดูครับ มันก็ซีจะย้อนแสงจากหน่อยเด้อนะนะคอนนอกเลยครับนี่ตรงนี้ครับ เจ้าคากันนี่มาไกลครับมาอำเภอปักธงชัยครับ มาเอบ้านหนองเวงครับหนองเวงหนองม่วงเกือบถึงสีคิ้วนี่ครับ ครับต้นใหญ่ครับติดคอน นอกครับ มาดูนะครับ มาทีมงานเนาะทีมงานบอกว่านกติดแล้วอ่ะ ผมก็ไม่ได้ยินครับ มาถึงก็ได้ยินเสียงดินนะเนาะ นี่ครับทีมงานใส่อยู่นู่นต่อนึง นู่นต่อนึง นี่ต่อนึงเราไปทางไหนอีกต่อนึงด้วยครับ ครับ โอ้ยย้อนแสงเลยครับนา นี่ครับนี่นี่นี่ผมใส่ไปนี่นี่คอนในนู่นคอนนอกครับ แล้วลงให้ดูครับ ที่จะย้อนแสงเนาะ นะครับแล้วลงให้ดูครับ ตัวไหนลูก แรงแท้ ดินแรงนะลูก เคยดินแรงดอก ครับลงมาให้ดูแล้วเดี๋ยวดูตัวตนกันครับนะ โอ้ยขอเบรกช่องก่อนนกครับ หมานเฉย โอ้ลายตัวดีครับ นั่นน่ะเลย ลายตัวอย่างดีเลยครับนี่ครับ ดูลายตัวเดี๋ยวโอ้ลายสนับปีครับ โอ้โหนั่นน่ะ หืม ลายตัวอย่างดีเลยครับดู แต่กระจักเสียงไหนล่ะเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวปลดออกมาให้ดูครับ เดี๋ยวปลดออกมาดูตัวตัวนี้ฝีมือเจ้าข้าครับวันนี้ เดี๋ยวถุงเขียวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มีข้อแก้ตัวครับ แก้ถุงกระเทียวนะครับ อ่าเต็มเรียกแหกหมานครับวันนี้ก็ไปเวลาจะบ่ายโมงครับเที่ยงกว่าๆครับ ปวดยากกันหรอ ดินแรงเด้อขาจะหักลูก เที่ยวดินแรงเด้อ เอ๊ะ ปวดยากปวดสาเถอะ โอ้ย ฝีมือเจ้าคากอีกแล้ว อีกก็ทั้งสองข้างครับลายสนับปีครับนั่นน่ะ แต่ขนมันเป็น สีเหลี่ยมๆอยู่ครับ นับหางโอ้นี่น่าจะเป็นตัวผู้ครับดูตูดครับ นี่ครับ ตูดอย่างนี้น่าจะเป็นตัวผู้ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเซนครับ เก็บตูดแข็งคู่เลยครับ ดูคามครับ ดูคามลงมาครับนั่นนะ ดูลงมาครับมาชิดกันเลยครับคามครับโอ้ สวยสวยตัวนี้ครับ จมูก ที่โล่งๆครับนะอุ้ยสะพาย สอยคอไม่เท่าไรครับ มีขนแมวไหม มีขนแมวครับแต่ขามโอ้ขามสุดยอดเลยครับ นี่ครับดูขามครับ ขามมาถึงตูดนี่เลยครับนะ นี่ครับขามโอ้ ทางคนปีกดูครับ ดำดีครับแต่ไม่แหลมครับ ทู่ๆครับ ก็วันนี้ก็มากับทีมงานครับดู จะมีใครหมานนะครับแต่ผมก็หมานแหละแต่ทีมงานยังไม่ติดครับที่โทรไปถามยังไม่มีติดเนาะ ของเพื่อนผมก็เข่าแต่พเนียดรถครับไม่รู้ว่ารถได้ยังไงเนาะแต่ลมแรงครับนี่คือมือข้าครับข้าคู่อ่ะ ขา ตัวผู้ตัวเมียข้า ทำไมเงียบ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 ข้าคู่เร็ว เงียบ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 คือตัวเมียแต่อ่ะข้าอ่ะคู่เร็ว ขาคู่เอาขาคู่เอา ขาเอา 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 ค่ะครับนี่เป็นเฉลยตัวที่ ที่แปดหรือที่เก้าครับก็ผมก็จำไม่ได้เนาะน่าจะไม่ที่แปดกับที่เก้าครับของปีนี้ครับ นี่ครับก็ฝากไว้เลยครับวันนี้ก็มากับทีมงานแล้วจะมี แต่ยังไงก็จะมีคลิปนึงถ้าว่าผมยังตัดต่อไม่เป็นเนาะก็มีคลิปนึงบางทีก็จะตัดต่อใส่กันก็ยังไม่รู้ครับแต่มากับทีมงานครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ